พระบรมศาสดาของเรา ทรงเข้าถึงความสุขที่แท้จริง เพราะท่านได้บรรลุกายธรรมอรหัต เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นำความรู้นี้น่ะ มาประกาศ ให้ชาวโลก ได้พิสูจน์ว่า วิธีการที่จะทำให้โลกเกิดสันติสุขที่แท้จริงนั้น จะต้องให้ทุกคนในโลก เข้าถึงสันติสุขภายในกันก่อน คือเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวของทุกๆคน ธรรมกายน่ะเป็นแหล่งกำเนิดของความสุข เป็นแหล่งของสติ แหล่งของปัญญา เมื่อเข้าถึงแล้ว มนุษย์ก็จะมีความคิด คำพูดและการกระทำที่ดี จะมีความเมตตากรุณา รู้จักแบ่งปัน และให้อภัยกัน และสันติสุขที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้นในโลก มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในธรรมัทชชาดกว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ริษยา เป็นผู้ไม่ดื่มน้ำเมา เป็นผู้ไม่ติดในความรัก เป็นผู้ตั้งมั่น อยู่ในความไม่โกรธ ข้าแต่มหาราช ชื่อว่าความริษยา ไม่มีแก่ข้าพระองค์ น้ำเมา ข้าพระองค์ก็ไม่เคยดื่ม ความรักก็ดี ความโกรธก็ดี ไม่เคยมีในผู้อื่น ข้าพระองค์ประกอบด้วยองค์สี่เหล่านี้ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะประพฤติธรรม ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนทำได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ แสดงว่าเขาจะต้องมีแรงบันดาลใจ หรือมีสาเหตุ ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเป็นอย่างมาก มากระตุ้นเตือนความรู้สึกที่ดีๆ ให้อยากทำความดี ดังเช่นการฝึกตนไม่ให้เป็นคนริษยา ไม่ดื่มน้ำเมา ไม่มัวเมาในความรัก และความโกรธต่อผู้อื่น การฝึกฝนคุณธรรมทั้งสี่ประการ เปรียบเสมือนการสวนกระแส ในสิ่งที่ชาวโลกทั่วไปเขาทำกัน เพราะชาวโลกส่วนใหญ่ ยังมีใจที่เต็มไปด้วยไฟริษยา การดื่มน้ำเมาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติกันไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้น การที่ใครก็ตาม ฝึกคุณธรรมสี่ประการนี้ได้ อย่างบริบูรณ์ จึงเป็นบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญ เพราะฉะนั้น เราก็มาศึกษา อัตชีวประวัติ ของบุคคลพิเศษท่านนี้กันดูนะจ๊ะ บุคคลท่านนี้ ชื่อว่า ชัตตปานี เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์มาตั้งแต่ รู้ความ เพราะท่านมีญาณวิเศษอย่างหนึ่งคือ สามารถระลึกชาติได้ ทำให้รู้ว่าตัวเองน่ะเป็นใคร ในภพชาติที่แล้ว เกิดมาจากไหน เกิดมาทำไม ทำอย่างไร จึงจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่างปลอดภัย และเมื่อตายแล้วจะได้ไปบังเกิดที่ไหน เพราะฉะนั้น ท่านจึงประพฤติพรหมจรรย์ ทำมาหากินด้วยความสุจริต โดยเป็นช่างกัลบกของพระราชา โดยที่ใครก็ไม่รู้ถึงพฤติกรรม อันน่ายกย่องของท่าน แต่ความลับน่ะไม่มีในโลก แม้มนุษย์ไม่ทราบ แต่เทวดาหรือผู้รู้ทั้งหลาย เขาย่อมรู้ย่อมเห็น กลิ่นศีลและกลิ่นอายแห่งความดี เป็นกลิ่นหอมฟุ้งทวนลม หอมหวนไปถึงสวรรค์ทีเดียวนะจ๊ะ ความเดิมจากเมื่อวานนี้ หลวงพ่อ ได้เล่าถึงตอนที่ธรรมทัตบัณฑิต ผู้เป็นพระบรมโพธิสัตว์ กำลังประสบปัญหา เพราะไม่รู้ว่า จะหาผู้มีคุณธรรมสี่ประการ ได้จากที่ไหน พระทรงทราบว่า มีเพียงช่างกัลบก ที่ชื่อชัตตปานีคนเดียวเท่านั้น ที่มีคุณธรรมสี่ประการ จึงเสด็จลงมาแนะนำ ให้พระโพธิสัตว์ทราบ เพราะฉะนั้น เรามารับฟัง เรื่องราวของช่างกัลบก ผู้ทรงคุณธรรมนี้กันต่อนะจ๊ะ เมื่อธรรมทัตบัณฑิต พาช่างกัลบก ไปเข้าเฝ้าพระราชาแล้ว พระองค์ตรัสถาม ถึงแรงบันดาลใจ ในการประพฤติธรรมทั้งสี่ประการ เป็นข้อๆไปว่า ได้เห็นเหตุอะไร จึงเป็นผู้ไม่ริษยา ชตปานีกราบทูล ตามความสัตย์ว่า ขอเดชะ ขอพระองค์ทรงโปรดสดับเถิด ในชาติก่อน ข้าพระองค์ เคยเป็นพระราชาในกรุงพาราณสีนี้เอง ได้ลงราชอาชญา ให้จองจำปุโรหิต ผู้เป็นโอรสของตัวเองเพราะสตรีน่ะเป็นเหตุ เรื่องก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง ข้าพระองค์ได้แต่งตั้ง นางสนมคนหนึ่ง เป็นอัครมเหสี เพราะมเหสีคนเดิมน่ะได้เสียชีวิตลง พระเทวีคนใหม่ เป็นผู้มักมากในกาม ได้ประพฤติ กาเมสุมิจฉาจาร กับพวกเหล่าอำมาตย์ถึงหกสิบสี่นาย ต่อมานางได้ใส่ความพระโอรส ผู้ไม่ปรารถนา จะประพฤติกาเมสุมิจฉาจารต่อพระนาง แต่เนื่องจากพระนางเกรงว่า พระโอรส จะนำความลับของนางไปเปิดเผย จึงรีบหาทางกำจัดโดยเร็วที่สุด ข้าพระองค์หลงเชื่อ เพราะเกิดความโกรธและริษยา ต่อโอรสของตัวเอง ยังไม่ทันได้ไต่สวนทวนความ ถึงต้นสายปลายเหตุ ก็สั่งให้ราชบุรุษ จับพระโอรส ไปล่ามโซ่จองจำเอาไว้ แต่ด้วยปัญญาของพระโอรสผู้เป็นบัณฑิต ข้าพระองค์จึงทราบเรื่องราว ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ว่าพระโอรสเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ปรารถนาประพฤติอสัตธรรม แต่เป็นความผิดของมเหสีเพียงคนเดียว ดังนั้น พระโอรส จึงได้รับการปลดปล่อย ข้าพระองค์ตระหนักว่า เรา ละเลยสนมหนึ่งหมื่นหกพัน คลอเคลียอยู่กับพระเทวี เพียงนางเดียวเท่านั้น ด้วยอำนาจกิเลส ยังไม่สามารถ จะให้นางอิ่มหนำได้ ขึ้นชื่อว่าการโกรธต่อหญิงทั้งหลาย ที่ให้เต็มได้ยากอย่างนี้ ก็เช่นกับการโกรธอาหาร ที่บริโภคแล้วกลับเป็นคูถ ว่าทำไมจึงกลับเป็นคูถ หรือเหมือนกับการโกรธผ้านุ่งที่เศร้าหมอง ว่าเหตุใดจึงเศร้าหมอง ต่อแต่นี้ไป เราขออธิษฐานตั้งมั่นว่า ตราบใดที่ยังไม่บรรลุอรหันต์ ตราบนั้น ขอความริษยา อย่าได้มีเกิดแก่เราเลย พระราชาทรงสดับแล้ว ก็ได้ให้สาธุการกับปณิธานอันมั่นคง